สวัสดีค่ะอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะมื้อนี้เรามาพบกับน้องฮักแพงอยู่หลังเวทีเพิ่นยืนถ่ายอิหยังน้อนี่ โอ้ยแม่นผู้ใดมาล่ะนี่พี่น้อง
มีหอดหมอหนึ่ง
เออเนาะใส่บ่ดึงจึ๊ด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 
เออ
อุ้ยมีหอดคาถา
น้องใส่หมอหนึ่งไปเบิ่งพาไปเบิ่งหน้าก่อนบ่
คาถาด้วยนี่ เออคาถาด้วยนี่
โอ้งเองสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ป๊าดดอกไม้แหม
ใช่มันต้องหลอกใหญ่ลูกเพราะว่าเราเป็นคนหน้าใหญ่มันเอาอะไรมากบหน้า
ดอกไม้มาใหญ่แท้
สู่ไฟบ่ได้ค่ะ
ไม่รู้จะมองอะไรดี
สู่ไฟบ่ได้
มองถูกสิ่งเลย มองมองมองที่ใจ แม่เดินไปไหนเดี๋ยวถ่ายรูป หนูจะถ่ายดอกไม้อะ
หนูมายืนรอใครคะลูก
น่ารักตะมุตะมิ นี่น้องพี่แบงค์ถ่ายรูปค่ะ
รอพี่แบงค์ถ่ายรูป4คูณ100บ่มื้อนี้
บอค่ะบอปันใด
มื้อนี้เหลือเฟือ
มื้อนี้สามก็พอ
วันนี้เหลือเฟือเหลือเวลา มีเวลาเพียงพอขึ้นเวทีทัน อิหยังคือยืนคือมิดแกนแท้เดี๋ยวนี้คือยืนนิ่งคือมิดแกนแท้เดี๋ยวนี้
เอาสุนี่คือหวานแท้
เอายืนก่อน
คือว่าเตียงคิงแน่นี่
ชุดที่ทำภายใน5 4 3 2 1
สองหนึ่งจวด
จวด <chuckles>
สวยหวาน
ยืนจังไหน ขย่งเขาเออ
ค่ะ
แม่ไปก่อน
ผู้ถ่ายรูป โอ้ยสมพอเพิ่นยืนนิ่งบัดนี้เพิ่นถ่ายรูปเพิ่นยืนถ่ายรูป เมื่อย เอา
ขย่งขึ้นหน่อย
คนนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาให้คนนี้ดูว่า
<laughs> น้องอิงก็กำลังลงจากเวทีมา เดี๋ยว ต้องดึงเสื้อขึ้นไหมพี่แบงค์มันหล่นมันหล่น เห็นผู้ใดแวบๆอยู่ทางหลังบ่พี่น้อง สุดเขียวสุดชมพูอยู่ทางหลังพู้นน่ะ
ยิ้ม
<laughs> ต้นน้ำ มิดแกรนสุดเขียวอยู่ข้างหลังเห็นบ่พี่น้อง โอ้ตาย
มาดามหมด
อันนี้ฮักแพงอันนี้ฮักกัน
ไม่อยากเกิดว่าท่าน
ไปขี่
โอ้ย เงือดลาย
ไปเรียนไม่ได้เครื่องทางแทดแทดแดดมา
โอ๊ย โอ๊ย อันนี้น้องหยังนี่น้องหยังนี่
หักชี
ก็จะเป็นบาร์บี้ซุมือแท้
หักชีกับหักแพง
ก็จะเป็นบาร์บี้
เออนั่นเออ สวยสวยสวยเอาอีก
ปิดตัวไปอีก
เอาพี่น้องวันนี้เราอยู่กับน้องฮักแพงนี่ล่ะอัดคลิปนี่เบิ่งน้องกำลังถ่ายรูป เบิ่งเบื้องหลังให้เบิ่งเบื้องหลัง นี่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  พี่แบงค์ถ่ายรูป เอาโพสไว้โพสไว้ ตึงไว้ตึงไว้ <laughs> เอาพูดอะเบิ่งกล้องพี่แบงค์
คุณตา
แม่นหยังนั่นได้อิหยังมาน้อนั่น โอ้ยรูป
มาจะฝาก
ทายยังก็ได้ทายยังก็ได้ ไม่มาอะไรบอ
พ่อๆแม่ๆเฮ็ดรูปมาให้
ถือดีๆมันบัง
<laughs> ถือจั่งใดจั่งค่อยสิงามเออนั่น
พอ รูปนี้คือกี่ให้ รูปนี้คือกี่ไร่แต่พี่
เอ้ยซาลาเปาตัวนั้น
ว่าเป็นสาวโรงงานนะลูก
เดี๋ยวๆอันคนถือรูปกับคนในรูปคนเดียวกันบ่นั่น
แต่โอ้ย
โอ๊ย จั่งใดมาไอใส่กล้องจั่งซั้น
ชุดไหมบอนี่สาว
คือจังแมงเขาคอหนูนี่แหละค่ะ
เอียงก่อน
นั่นแมงเข้าคอเอามันออกมา อุ๊ย
เฮ้ยเฮ็ดไปทัว
เฮ็ดไปทั่วทั่วไทย
คือจังแมงมันเขาคอหนู
ชุดใหม่ไหมนี่
ชุดใหม่ค่ะ
สุดใหม่สุดใหม่
ชุดใหม่ที่เสร็จภายใน5 4 3 2 จากไหนเขาโดนยังโทรมาบอกว่าอยากใส่ชุดใหม่แม่จอย
เออชุดใหม่ที่เสร็จภายใน 5 4 3 2 1
ขอบคุณแม่จอยนะคะ
ขอบคุณชุดจากแม่จอยนะ สวยมาก
สุดใหม่จากแม่จอย
แล้วก็ไฟไหม้มากนะครับ
พู้นน่ะงามบ่พี่น้อง
ดีที่กินเขาแล้วพอดี
โอ้งามคัก
ชุดนี้พี่แบงค์ทำภายในครึ่งวันนะครับผม
ชุดนี้พี่แบงค์ทำภายในครึ่งวันมาสั่น สุดๆไปเลย นี่คนเห็นสุด อุ้ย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 อิงฟ้าอิงฟ้า เออ นั่นไป
ไม่ใช่ เอาบอกพูดไปก่อน
โอ้ย
สำหรับชุดสวยๆค่ะ ที่มอบให้ลูกสาวคนนี้ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ความรักความเมตตาที่มอบให้กับอีหล่าก็ขอบคุณแม่จวนหลายๆค่ะ รักแม่มาก รักแบบ ขอบคุณพี่แบงค์ที่แต่งหน้าทำผมให้กับหนูค่ะถึงสิไฟใหม่แต่ว่ากะทันแล้วก็สวยทุกงานค่ะ
บริไฟใหม่ค่ะ
ถึงพี่แบงค์อาจจะแต่งบ่เสร็จแต่ว่าแค่หนูลงรองพื้นอ่ะหนูก็สวยแล้ว
อยู่ทุกวัน
เยอะทุกวัน
สอนประจำ เป็นอย่างคือพุ่งปอง
ท้องใครหนูปวดอยู่
มอแมนค่ะ กินไลฟ์ค่ะ
ไม่หมุนไม่ทางนี้แจ้ง
เหมือนกันเลยค่ะ ชุดใหม่ค่ะพี่น้อง
ชุดใหม่แบบแบ๊วๆซิกชี
จะกินเหรอ โอ้
เมื่อกี้พี่แบงค์บอกว่าไง
เห็นยังกระยาเบิดสุยาง
นานพี่แบงค์จม
หนูหิวอ่ะ
เอา
กะสิหิวนั่นหิวนี่หิวนี่หิวนั่น
กินร้องทอง
เออนั่น
กินบักม่วงอ่างแต่ว่าย่านอ้วน บักทุเรียนเบิด8 โลแต่ละ
อ้วนแบบกิโลด
เออนั่น
เฮ็ดงานหนาเดินทางกับเมียมาแห้งแล้ว
เอากินบักม่วง
เออ
ประท้วงว่าสิอ้วนเด้อ
โอ้ยบักม่วงพี่น้อง
บักทุเรียนมาแล้ว
บักเรียนก็ว่าอ้วนแน่
เออ บักทุเรียนเบิดมือละ8 โลบ่
กินแซ่บกินนัวเนาะขันว่า
กินก็บ่อ้วนนะเจ้า
กินบักม่วงสุกตัวมาอ้วน หลาย
ลองทองลูกมันจะมาเก็บทอง
สรุปเป็นยังไงเนี่ย
ตักขึ้นไปที่ก่อน
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านของ